สวัสดีครับ ผมนายรัชตะ พันธุมี พรบ1เลขที่13ครับ วันนี้เรามานำเสนอ การเขียนโปรแกรมการควบคุมความเร็ว Speed Control ครับ มาดูการต่อวงจรการใช้งานกันนะครับ ต่อไปมาดูการเขียนโปรแกรมการใช้งานกันนะครับ เข้าไปที่โปรแกรม CX Drive นะครับ ไปที่ไฟล์ New เลือกไปที่ Type Servo ครับ เลือก R88D-KT ครับ Setting 15 กดโอเค เลือกไปที่ Drive 1กดไปที่ Parameter Editor แล้วเรามาปรับที่ค่า PN 000 ปรับไปที่ค่า 1 ให้ปรับไปที่ค่า 0 กันนะครับ แล้วก็ไปปรับค่า PN 001 ไปที่ค่า 1 ครับ ต่อไปเรามาเปลี่ยนเป็นโฟลเดอร์ PN 3เราไปปรับที่ค่า PN 301 เป็นค่า 0 PN 302 ปรับไปที่ 300 ครับ แล้วก็ไปที่ PN 312 ไปที่ค่า 10 PN 313 ไปที่ค่า 10 PN 314 ก็ค่า 10 เช่นกันครับ ต่อไปเป็นโฟลเดอร์ที่ PN 4 ไปปรับค่าที่ PN 436 นะครับ ปรับไปที่ค่า 100 ครับ แล้วก็ไปที่ค่า PN 013 ปรับไปที่ค่า 100 ครับ ไปที่ค่า PN 409.1 409.1 ปรับไปที่ค่า 12 ต่อไปเรามา เปิดสวิตช์ กันครับ แล้วก็มาอัปโหลดโปรแกรมลง ที่ได้หนึ่งมาดูที่มอนิเตอร์ค่า Real Time Test ไอติ๊กค่า CSPD DVE TRQ ครับ 3 ช่อง แล้วเรามาเลือกกด Start เพื่อดูค่าครับ ต่อไปเรามาดู เรามาปรับความเร็วของมอเตอร์ ปรับขึ้นเพื่อให้มอเตอร์หมุนเร็วครับ แล้วก็ ปรับลงครับ มอเตอร์ หมุนช้าครับหรือหยุดการทำงาน ต่อไปเราขั้นตอนสุดท้ายครับมา stop เพื่อหยุดการทำงานของโปรแกรมครับ ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ